สำนวนสุภาษิตไทย ปล้นบ้านปล้นเมือง โกงทรัพย์สมบัติของชาติ ปล่อยนกปล่อยกา ปล่อยให้เป็นอิสระ ปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยศัตรูไปอาจกลับมาทำร้ายในภายหลัง ปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยศัตรูไปเขาจะไม่นึกถึงบุญคุณ ปลาข้องเดียวกัน คนที่อยู่ร่วมกันพวกเดียวกัน ปลาตกน้ำตัวโต สิ่งที่สูญเสียไปมักมีค่ามากเกินความจริง ปลาติดหลังแห ปลาติดร่างแห ผู้ที่พลอยได้รับเคราะห์กรรมร่วมกับผู้อื่น ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีส่วนพัวพันด้วย ปลาหมอตายเพราะปาก คนที่พูดพล่อยๆจะได้รับอันตราย ปลาหมอแทกเหงือก กระเสือกกระสนดิ้นรน ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ผู้ที่กดขี่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า ปล้ำผีลุกปลุกผีนั่ง พยายามทำให้มีเรื่องราวขึ้นมา ปลูกเรือนคล่อมตอ ทับสิทธิ์ของผู้อื่น ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ทำตามความพอใจของผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรง ปลูกเรือนพอตัวหวีหัวพอเกล้า ทำสิ่งใดให้เหมาะสมกับฐานะของตน ปวดเศียรเวียนเกล้า เดือดร้อนรำคาญใจเพราะมีเรื่องยุ่งยากมากจนแก้ไม่ทัน ปอกกล้วยเข้าปาก ง่าย ปากปลาใสใจเชือดคอ พูดดีแต่ใจคิดร้าย ปากปลาร้า ชอบพูดคำหยาบคาย ปากเป็นชักยนต์ ว่ากล่าวสั่งสอนไม่รู้จักหยุด ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ยังเป็นเด็ก ปากว่าตาขยิบ พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง ปากหวานก้นเปรี้ยว พูดจาอ่อนหวานแต่ไม่จริงใจ ปิ้งปลาประชดแมว ทำประชดแดกดันซึ่งรังแต่จะเสียประโยชน์ ปิดควันไฟไม่มิด ปิดเรื่องอื้อฉาวไม่สำเร็จ ปิดทองหลังพระ ทำความดีแต่ไม่ได้รับการยกย่อง ปิดประตูตีแมว รังแกคนไม่มีทางสู้และไม่มีทางหนีรอดไปได้ เป็นก่อเป็นกรรม เป็นผลดีเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นเงาตามตัว คอยติดตามอยู่ตลอดเวลา ไปตายเอาดาบหน้า ยอมไปเผชิญกับความทุกข์และความลำบากข้างหน้า ไปวัดไปวา มีรูปร่างหน้าตาดีพอจะอวดเขาได้ ไปไหนมาสามวาสองศอก ถามอย่างหนึ่งต่อไปอีกอย่างหนึ่ง ไปอย่างน้ำขุ่นขุ่น พูดแก้ตัวหลบเลี่ยงไปอย่างข้างข้างคูคู